ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ อยู่ที่ไหนกันครับ
อ่า อยู่บ่อตกปลาตาตุ้มครับ
เอ่อ อยู่กันไหนเอ่ย
อยู่บ้านส้มครับ บ้านส้ม
บ้านโซบ้านสมนารีเนาะ
ดลีครับ ครับ
ตอนนี้เรา เมื่อกี้เราดูพูดคุยกันที่ไปที่มา ตอนนี้เรามาดูลงสภาพจริง
ครับ
อันนี้ เอ่อ คนนี้เป็นเปิดซิงหรือเก็บตกยังไงครับ
เก็บตกครับ เก็บ
ครับ ครับ
หลัง หลัง หลังจากเปิดซิงไปแล้วครับ
เอ่อ ตอนนี้ก็วันนี้คนก็อาจจะบังตา วันก่อนก็คน
บางตาครับ
คนหลายอยู่เนาะ
ครับ สี่สิบ กว่าครับ
อืม คนหนึ่งก็ได้ไป ได้ข่าวได้คนละสามโล สี่โล ห้าโล
สิบ โลก็มี
สิบโลก็มี โอ้ อันนี้ก็มาดูวันนี้วันที่สามกรกฎาคมหกสี่นะ อันนี้เราอยู่บริเวณไหน เรา
อยู่บริเวณ
หลังบ้านส
ท้ายบ่อครับ ตะวันตกบ่อ
ถ้า อันนี้เราอยู่ อันนี้ อันนี้อะไรนะ อันนี้
บ้านสีสุข
บ้านสีสุกเนาะอันนี้
อ่าสีสุข แล้วก็ดอลลี
สีสุกดอลี
แล้วก็บ้านส้ม
อ่า ในก็มาในบ้านสม นี่บ้านสมเนาะ
ครับ บ้านส้ม
บ้านสม เราก็มาอยู่หลังบ้านสมวิ่งเข้ามาครับ วิ่งหายวิ่งหาย ตอนแรกผมก็หลงครับ ถามเข้ามาเรื่อยครับ อ่ะ มีอะไรเดินไปเรื่อย ไปพูดคุยกันไปเรื่อย
ครับ
ไปดูพี่น้องเองมา เราอุปกรณ์อุปกรณ์นี่เขาเอามาเองเนาะ
เอามาเองหมดครับ
อืม เราก็ วันนี้ก็แดดร้อน เมื่อเช้าก็ เมื่อกี้ก็เห็นน้องคนนึงก็ ก็ได้ก็เกือบประมาณสี่โลเนาะ
สามกิโลครับ
ปลาสมบัติเป็นปลาอะไรนะ
ปลา ปลานิลล้วน ๆ ครับ
ปลานี่ล้วนๆ อืม เป็นไงบ้างเนาะ ถามหน่อย
นะดูปลา
<laughs> อ่ะไป
ขอดูปลาหน่อยครับ
เป็นไงเนาะ มาจากจังมงครับพี่
มาตอน หกโมงแล้ว
นี่ โอ้ อันนี้ปลานิลเนาะ
ครับ
สามครับสาม
ปลานิล
ปลานิล
พอได้ก็พอได้กัน
พอได้อยู่
โอ้พอได้ สี่ห้าตัว
ครับ
โอเคครับ วันเปิดซิงได้มาไหมครับพี่
มามามา
<laughs> อ๋อ
มาครับ ได้เยอะครับคนหนึ่ง
วันนึง <laughs> วันนึง
ได้เยอะ สิบกว่า
อืม
ใช่เดี๋ยวมันตีตัวใหญ่ หายเลย
อา
ขาดขั้วห่างจากหมายประมาณจักขนาดนั้น
ไม่ลอยเลยเนาะทุ่น
ต้นเห็นมันตั้งขึ้นมาแค่นี้ไง
โอ้ ไม่เจอหรอกงั้น
ไม่เจอดอกไม่ร้อยดอกถ้าป่าไม่ร้อยไม่เห็นมันดอก
อืม ไปเรื่อยๆ พบปะพี่น้องเราไปเรื่อยๆครับ อันอันนี้ของใครของเราทำไว้ทิ้งไว้เนี่ย
อันนี้มันเป็นขาล่มครับ
หรือว่า นั่นแหละเราทำทิ้งไว้หรือเขาเอามา
ซื้อมาครับอันนี้
อ๋อเผื่อใครอยากจะมาเสียม
แต่มันซื้อมานานแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
จะได้
เราเคยใช้อยู่
กางเล่นสวยงามครับ
อ๋อ เออ อันนี้อะไรอ้อย อ้อยกินหรือว่าเรามาทำพื้นที่แล้วก็มาเอาฤกษ์เอาชัย
ก็เป็นอ้อยที่เขาเรียกขวัญข้าวนะครับ
อ๋อ
ปักไว้มันก็เลยเติบโต
งามนะงามสวย
ครับ
อันนี้เขาเองนะ
ครับ
โอ้สวยงามเขากำลังเจริญเติบโตดีครับ ก็ปลูกพื้นที่ก็ปลูกมะละกอปลูกมะพร้าวปลูกกล้วย
ครับ
ให้ร่มรื่นอีกสักหน่อยก็โตเนาะ
ก็อีกประมาณปีหนึ่ง
มันเอ มันมีผลไหมมีผลต่อการจะทำไง ตกปลาไหมการปลูกต้นไม้หลาย
ถามว่ามีผลมีครับ
ๆควรจะมีต้นไม้ใหญ่หลายๆหรือไม่ควร
ก็ไม่ควรมีอยู่ ไม่ ไม่ ไม่ควรมีอยู่ใกล้ๆครับ
อ๋อ
คือมีได้แต่อยู่ระยะห่างๆหน่อยหนึ่งครับ
อืมแล้วก็อาจจะปลูกห่างๆนิดหน่อยเนาะ
ครับ แต่เนี่ยก็คือลงไปแล้วก็ ตามเลย ตามเลย
<laughs> โอเคครับ
ก็จะมีผักมีอะไรมั่งครับ แซมๆตะไคร้
อืมส่วนมากคน
ปะปนเนาะ
คนเขาจะกลับกันจักโมงส่วนใหญ่
ก็แล้วแต่เขาครับ บางคนก็เบื่อๆแล้วก็กลับ บางคนก็เย็นก็มืด
เบื่อแล้วครับ อืมนั่งบรรยากาศเอาต่ออีกเย็นๆ
ครับ นั่งไปเรื่อยๆ
โอเคครับ
คนอยากได้ก็นั่งไปเรื่อยๆ
อืม
เราไม่เรื่อง เราไม่ฟิกซ์เรื่องเวลา
อืมอยากกินก็ก็มี น้ำมีน้ำมีน้ำมีท่า
อยาก อยากจิบอยากดื่ม
แล้วก็
ก็พอมีอยู่
มีบริการบ้างนิดหน่อย
ครับผม
โอเคครับ อ๋ออันนี้มาเสื้อเหลืองๆนี่น่าจะมาเป็นทีมมั้งเนาะ
ทีมครับ มาทีมเดียวกัน
อืม ส่วนใหญ่มาเป็นคนอำเภอไหน
ก็มี
โนนสูงบ้านเรา
ใช่ครับ อำเภอโนนสูงนี่แหละครับ แล้วก็มีอำเภอใกล้เคียง
อำเภอใกล้เคียง
ครับ
สังทองศรีสุข
ครับ
อืม เป็นทีมชื่อทีม
ยูทูบครับ ยูทูบ
อ๋อยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ครับ นู่นหัวหน้าทีมครับ
<laughs> หัวหน้าทีม
หน้าทีมยืนอยู่
ครับ โอ้ได้หลายกัน
หลายอยู่ครับทีมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้มันเก็บตกอาจจะ
เงียบๆเงาๆหน่อยนึง
เงียบๆเหงาๆเนาะ โอเคครับ
เอาเป็นวันเปิดซิงคนจะเยอะ
ครับ อ่ะโอเคพี่นิดนึงครับ ก็เชิญชวนหน่อยครับ
อ่า ฝากติดตามด้วยนะครับ บ่อตกปลาตะตุ้มครับ บ้านส้มครับ มากันเยอะๆนะครับ
บอกขอ ขอเบอร์ครับ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าสาม หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองสามห้าเก้า ครับ
ครับมาเสาร์อาทิตย์คอยติดตามเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ครับส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์ครับ
ติดตามในเพจเนาะ
ครับ ติดตามในเพจได้เลยครับ
ไม่เสาร์ก็อาทิตย์
ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ